เคสนี้นะคะ สามีบอกว่า เขาหมดไฟ burnout อยากลาออกจากงาน อยากจะอยู่บ้าน แล้วทำธุรกิจที่ เกี่ยวกับการเงิน อันนี้ครูไม่วิจารณ์นะ เพราะว่าครูไม่มีความรู้จริงๆค่ะ เขาถามน้องปรึกษาครูว่า จริงเหรอ จะเป็นไปได้เหรอที่เขาจะอยู่บ้าน เขาเรียก เทรดอะไรสักอย่างหนึ่งอะว่าสามารถจะดำรงอาชีพ เขาบอกว่าเขาสามารถอยู่ได้ โดยที่ไม่ต้องไปทำงานบริษัท ทีนี้ตัวภรรยาก็เริ่มวิตกกังวลนะคะ ก็เลยมาปรึกษาครูบอกว่าจะเอายังไงดี เพราะว่าตอนนี้เขายังไม่ได้ลาออก แต่เขากำลังจะไปลาออก แล้วก็อยากจะ ถามครูว่า เหมือนคล้ายๆปรึกษาหรือว่ากังวลแล้วก็ระบายนะว่าไอ้ธุรกิจที่สามีจะไปทำอะมันเกิดจะเกิดไหม ไอ้เรื่องพวกนี้ ครูไม่แนะนำให้ ปรึกษาครูนะคะ เพราะครูไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับไอ้การเงินอะไรพวกนี้อะไรเกี่ยวกับเทรดเรื่องหุ้นเรื่องอะไรครูไม่รู้จริงๆค่ะ ต้องขออภัย อันนี้ครูไม่สามารถจะไป วิจารณ์ไปก้าวล่วงได้ว่ามันจะ work หรือไม่ work เพราะครูสังเกตว่ามันก็มีทั้งคน work คนไม่เอาอย่างทุกอาชีพอะทุกการทำมาหากินอะมันมีทั้ง work และไม่ work ใช่ไหมตอนนั้นเหมือนบางอย่างครูเปิดสอนโยคะเนี้ยนะคะครูทำมาเกือบ30ปีอะในขณะที่บางคนเปิด โยคะเนี่ย5ปีก็เลิกทำไปต่อไม่ได้บางคนแค่ปีเดียวก็ไปต่อไม่ได้แล้วนะคะมัน เลยตอบไม่ได้จริงๆว่าจะ work ไม่ work แต่ทีเนี้ยครูเข้าใจในส่วนของที่น้องกังวลว่า น้องจะต้องกลายเป็นหัวหลัก ไม่ใช่หัวหลักเสาหลักของครอบครัวไหมถ้าเกิดว่าเกิดสามีไม่ work อันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องคิดกันทั้งสองคนต้องคุยกัน ปัญหาคือ ครูอยากให้มองอย่างนี้ ให้เขาเข้าใจตัวสามีเนี่ยนะ ว่า มันเป็นการ burnout จริงๆแล้วเขาอยากจะไป ทำไอ้ที่ว่าเนี่ยโดยอ้างว่าเขาเบื่อสังคม เบื่อ การเดินทางเบื่อผู้คน นะ เลยคิดจะไปทำธุรกิจแบบนั้น เพราะว่าให้เงินมาทำงานอันนี้ครูพูดตรงนะครูค่อนข้างตรงนะ แยกให้ออกว่าขี้เกียจ <laughs> รักสบายหรือเบื่อสังคม รักสบายเป็นเรื่องหนึ่งนะเอาจริงทุกคนก็ไม่มีใครอยากลำบากหรอกนะไม่เขาบอกว่าไม่อยากไปติดบนท้องถนนเอาจริงก็ไม่มีใครก็อยากไปติดบนท้องถนนเหมือนกันนะ เมื่อก่อนครูก็เคยทำงานสมัยนานมากแล้วนะอยู่ที่สีลม ครูก็ไม่อยากติดบนท้องถนนแต่คุณรู้ไหมว่าครูทำยังไงยุคนั้นนะ30 ปี30 กว่าปีที่แล้วอะ ออกจากบ้านเร็วขึ้น ตื่นเร็วขึ้นนอนหัวค่ำตื่นเร็วขึ้นซึ่งครูก็เลยไม่ต้องรถติด ตอนขากลับก็ รอให้มันหายติดคือจริงๆอ่ะไอ้พวกนี้มัน manage ได้ไอ้เรื่องที่ว่าเบื่อบนท้องถนนเบื่อทุกคนเบื่อถ้าคุณไม่อยากเบื่อคุณก็ต้องทำอะไรก็ได้ให้คุณไม่ต้องติด หลายคนที่คุณรู้จักเขาก็ออกจากบ้านเร็ว ไปถึงที่ทำงานก่อนไม่มีเวลาพักผ่อนนั่งบางคนไปรีบต่อที่ทำงานอีกหน่อยนึงก่อนจะเข้างาน เข้างาน 8-9 โมงเงี้ยเขาไปถึงที่ทำงานแต่ ตี 5:30 6 โมงไปคือพูดง่ายเขาไปจนเขาได้ถือกุญแจเขาถือกุญแจไปถึงปั๊บก็ไปจอดรถเพราะมันจอดรถทั้งวันอยู่แล้วเป็นพนักงานใช่ไหมไปไขกุญแจแล้วเขาไปพักผ่อนไปรีบต่อที่ทำงานแบบนั้นอ่ะคือทุกคนเนี่ยมันมีปัญหาทุกปัญหามันมีทางออกเสมอว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบถ้าเป็นเรื่องของการที่เขาเบื่อการจราจรเขาจัดการกับความเบื่อตรงนั้นได้ burnout ก็ต้องดูไปจัดการกับความรู้สึก burnout นะคะ หลายคนน่ะที่ burnout เนี่ยไม่ได้เบื่ออะไรหรอกไม่ชอบตัวเองนะคะถ้าไม่ชอบตัวเองถ้าเป็นเรื่องของความไม่ชอบตัวเองต้องแก้ไขนะเพราะว่า ยิ่งครูเห็นหลายคนนะอันนี้นี่มีเคยมีเคสแบบนี้จริงๆค่ะที่ลาออกจากงานแล้วมาทำแบบเนี้ยมาทำธุรกิจส่วนตัวซึ่งมันไม่มั่นคงมาทำอะไรเงี้ย แล้วเขาเป็นอยู่ในกลุ่มที่ไปไม่รอดหนักกว่าเดิมอีกมันถึงขั้นซึมเศร้าเลยนะเพราะเขารู้สึกว่าออกมาแล้วยังจะมาเจอ fail ซ้อน fail คือจริงๆถ้าเขาจะออกมาจริงๆมันต้องมีแผนสำรองต้องมีแผนสำรองไม่ใช่ออกมาแบบนี้เลยทีนี้เรามาให้จัดการปัญหาของเขาก่อนว่า เขาเป็น introvert จริงๆหรอจริงๆอ่ะคนส่วนใหญ่เรียกตัวเองว่า introvert เนี่ย น้อยคนจะเป็น introvert จริงๆบางคนเขาต้องการหนีปัญหาบางคนเขาต้องการที่จะ ไม่อยากเจอใครไม่อยากจะเจอหน้าใครไม่ได้แปลว่า you จะเป็น introvert หรอวะจริงๆแล้วแปลว่า you ไม่ชอบตัวเอง you ไม่ชอบตัวเอง ก็เลยไม่อยากเจอใครเพราะว่าเขากลัวว่าคนอื่นจะมองว่าเขา fail ความเพราะจริงๆความรู้สึก fail อ่ะจริงๆเป็นความรู้สึกของคนคนนั้น คนคนนั้นรู้สึกเองว่า fail บางทีคนอื่นไม่ได้รู้สึกเลยไม่ได้รู้สึกอะไรเลยมีอยู่ครั้งหนึ่งครูงงมากครูก็คือไปงานเลี้ยงรุ่นใช่ไหมมันก็มีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง ชื่อชอช้างสมมตินะเพื่อนคนเนี้ย อยู่ๆมันก็หายไปจาก งานเลี้ยงรุ่นอ่ะหลายปีมาก ไม่มาครูก็เราก็ไม่ได้สังเกตนะแล้วต่อมาเขาก็โผล่มา แล้วเขาก็มาบอกว่าไอ้ที่เขาหายแล้วหายไปไหน ครูก็งงอยู่เขาบอกว่ามีช่วงหนึ่งที่เขาตกงานเขาไม่มีตังค์ เศรษฐกิจไม่ดี เขาเลยไม่อยากเจอเพื่อนไม่อยากเจอใครเขากลัวเพื่อนเขาดูถูกแต่ตอนเนี้ยเขามาจับธุรกิจเหมือนกับว่าพี่สาวเขา ลงทุนอะไรบางอย่างแล้วรุ่งแล้วก็เลยขยายสาขาให้เขาดูแลเดี๋ยวนี้เขามีตังค์แล้วเขาก็เลยกล้ามาเจอหน้าเพื่อนๆเอาจริงๆพวกเราไม่รู้เลยเมื่อไหร่มันมีตังค์หรือเมื่อไหร่มันไม่มีตังค์เข้าใจไหม มันไม่มีใครรู้เลยว่าวันไหนไอ้เนี่ยมันมีตังค์ หรือมันไม่มีตังค์เรารู้แต่ว่าเพื่อนมาเจอกันเอ้ยคิดถึงกันว่ามาเจอกันแล้วก็มันก็จ่ายค่าโต๊ะไอ้คนละเท่านี้เท่านี้นึกออกมางานเลี้ยงรุ่นเนี่ยก็ เราไม่ได้สนใจเลยนะว่า ครูไม่ได้สังเกตไม่มีใครสังเกตด้วยว่าไอ้เนี่ยเมื่อไหร่มันตกงานรู้แต่ว่ามันหายไปมันคงจะยุ่งๆอ่ะ นะพอมันไม่มีตังค์มันไม่อยากเจอเพื่อนพอมันมีตังค์มันเลยอยากเจอพวกเราแล้วมันบอกว่าที่มันหายไปเพราะมันไม่มีตังค์แล้วตอนนี้เรามีตังค์แล้ว แต่ครูกลับมองว่าเดี๋ยวก่อนนะ เธอมีตังค์มากหรือเธอมีตังค์น้อยอ่ะเพื่อนกันเราอยากเจอกันมันเป็นมิตรภาพ เราไม่ได้สนใจเรื่องนั้นเห็นไหมว่ามันอยู่ในไหนคะมันอยู่ในหัวเขาเอง มันอยู่ในหัวเขาเองว่าเขาอ่ะตอนที่เขาตกงานอ่ะ เขารู้สึกว่าเขาเฟล เขาก็เลยรู้สึกว่าคนอื่นต้องดูถูกเขาคือเขารู้สึกดูถูกตัวเองลึกๆเขารู้สึกว่าตัวเขาเฟลเขาล้มเหลวเขารู้สึกว่าคนอื่นอ่ะจะต้องเห็นเขาแล้วต้องบอกว่าไอ้นี่มาแล้วไอ้ล้มเหลวมันมาแล้วบ้าคนอื่นไม่มีใครรู้ตอนเขาตกงานไม่มีใครรู้ว่าเขาตกเขาไม่ได้บอกใครแต่เขาเก็บตัว แล้วก็รู้สึกแย่กับตัวเองเขาเลยไม่อยากเจอใครคำถามที่ครูจะถามคือไอ้นี่เรียก introvert เหรอ แล้วทำไมพอมันมีตังค์มันหาย introvert เฉยเลยพอมันมีตังค์ปั๊บมันมีรายได้มันมีกิจการปั๊บมันก็เลยมาเจอพวกเราทีนี้มันกลายเป็น extrovert เฉยเลยเห็นไหมคะว่า introvert กับ extrovert มันไม่ใช่ว่า มันไม่ใช่ว่าคุณ เกลียดตัวเองคุณไม่ชอบตัวเองแล้วคุณเรียกตัวเองว่าเป็น introvert มันไม่ใช่มันมีความหมายมากกว่านั้นคุณต้องไปศึกษาคำว่า introvert กับ extrovert อย่าใช้มั่ว ที่ครูเป็นห่วงที่ว่าใช้มั่วเพราะว่าบางคนเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเอง แล้วก็ใช้คำนี้คำว่า introvert ในการหลีกหนีปัญหาในการไม่เผชิญกับความเป็นจริงว่าเฮ้ยเราต้องปรับปรุงบุคลิกเราต้องเจอคนอย่างครูหลายๆคนที่บอกครูว่าเป็น introvert เนี่ยครูแนะนำให้ไปเข้า Toastmaster ครูพูดถึงชมรมนี้บ่อยมากค่ะ ครูให้เขาเข้าไปในกลุ่มนี้เพราะว่าในกลุ่มนี้เป็นกลุ่มของการพัฒนาตัวเองในการพูดต่อหน้า ชุมชน เป็นสถาบันที่มีทั่วโลกมีสาขาทั่วโลกในไทยก็มีเยอะมากในกรุงเทพก็มีเยอะใหญ่เลยนะคะเป็นฝึกให้เราเข้าสังคมฝึกให้เราพูดต่อหน้าสาธารณชนฝึกให้เราแบบมีเพื่อนมีฝูงแบบนะหัดแล้วก็เป็นกลุ่มที่มีพลังบวกมากเขาเรียกกลุ่ม Toastmaster เนี่ย เขาจะฝึกตั้งแต่คนที่ไม่กล้าสบตาคนคนที่แบบเวลาขึ้นไปพูดบนเวทีแล้ว มองเพดานบ่อยๆไม่สบตาใครเนี่ยเขาจะค่อยๆฝึกค่อยๆฝึกแล้วพอฝึกปั๊บเนี่ยเราเนี่ยเราจะกลายเป็นคนที่แบบว่า อุ่นใจเรามั่นใจมากขึ้นเราสามารถเข้าสังคมได้คือเราต้องแก้ปัญหาที่ซอสที่สาเหตุของมันจริงๆว่าอ๋อโอเคปัญหาของเราคือเราไม่มั่นใจในตัวเองเว้ย เราไม่ชอบตัวเอง ก็คือพอเราไม่มั่นใจก่อนเราก็เลยไม่ชอบตัวเองเสร็จแล้ว เราก็ต้องแก้ปัญหาด้วยการ เพิ่มความมั่นใจไปดูซิว่าเราตกหล่นตรงไหนอะไรที่เราไม่ชอบตัวเองไปจัดการตรงนั้นแต่พอเราไปตีตาตัวเองว่า ฉันไม่อยากเจอใคร เพราะฉันเป็น introvert มันปิดประตูไง มันปิดประตูการแก้ไข หลายคนบอกว่าตัวเองเป็น introvert เฉยๆเลย ไม่ยอมไปสมัครงานอันนี้มีพ่อแม่บางคนมาปรึกษาครูเพราะครูทำเรื่องของปัญหาวัยรุ่นด้วยวัยรุ่นและพ่อแม่ ลูก ไม่ยอมคือเขาปรึกษาตั้งแต่ลูกเขาวัยรุ่นจนกระทั่งลูกเขาเนี่ยเรียนจบแล้วและควรจะไปทำงานได้แล้วแล้วเขาก็เลยมาปรึกษาครูต่อหลังจากนั้นว่า ลูกพูดว่าเป็น introvert บอกว่าไม่อยากไปสมัครงาน เพราะว่าเป็นคนแบบไม่ชอบคุยกับคน อ้าวเฮ้ย <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้ เราไม่ชอบคุยกับคนเพราะว่าเขาบอกเขาไม่ชอบคน ไม่ใช่ ไม่ใช่ บอกเลยนะ ที่คุณไม่ชอบคนน่ะ คุณไม่ชอบตัวเองก่อน นึกออกไหม เวลาคุณไม่ชอบตัวเองอ่ะ คุณจะมี reflex มีความคิดที่เป็นอัตโนมัติอย่างหนึ่งว่า เวลาเราไม่ชอบตัวเอง เราคิดว่าคนอื่นก็ไม่ชอบเหมือนกัน คุณเคยสังเกตไหมมันมีเคสที่ได้ยินบ่อยๆแล้วว่า เวลาคุณไปมองหน้าจิ๊กโก๋อะ เอ๊ะมองหน้าทำไม หาเรื่องเหรอ มองอะไรแบบ คือเขาจะรู้สึกว่าการมองของคุณน่ะ เป็นการ attack เป็นการดูถูก เป็นการดูหมิ่นดูแคลน จริงๆแล้วคุณแค่สบตาเขาเฉยๆ แล้วรู้ไหมมันมาจากไหน มันเป็น reflex ที่เกิดจากว่าตัวเขาอะรู้สึกว่าตัวเขาด้อย ตัวเขากระจอก คือคุณไม่รู้หรอกนะว่าอะไรคือกระจอก คุณไม่รู้หรอกว่ากระจอกจริงไม่กระจอกจริง แต่เขาอะคนคนนั้นรู้สึกว่าตัวเองกระจอก พอเราไปมองหน้าเขา เขาก็เลยโมโห อะมองใคร ว่าใครกระจอก คือในใจเขาคิดไงว่าเราอะไปมองเขาแล้วคิดว่าเขากระจอก เขาเลย คนเหล่านี้จึงมองหน้าไม่ได้ คุณสังเกตไหมเวลาคุณมองหน้าคนที่เขามีทัศนคติดีกับตัวเองอะเรามองเขาเขาจะยิ้มให้ สมมติคุณมองหน้าคุณนะแล้วคุณรู้สึกดีกับตัวเองอะคุณมองหน้าคุณ คุณมองอย่างเงี้ย คุณก็จะแบบยิ้มกลับมา แต่ถ้าคุณรู้สึกแย่กับตัวเอง คุณรู้สึกว่าตัวเองแย่ กระจอกงอกง่อย คุณมันต้อยต่ำ ซึ่งมันไม่รู้คุณได้จากไหนนะ คุณอาจจะได้มาจากที่บ้านจากครอบครัว ไม่รู้ล่ะ บังเอิญคุณรู้สึกอย่างนั้น แล้วคุณเดินสวนกับคุณแล้วคุณมองหน้าคุณ เอ๊ะมองอะไร อย่างเงี้ย คุณสังเกตไหม การที่มนุษย์เราเป็นแบบนั้นน่ะ มันเกิดจากข้างในอ่ะ เรารู้สึกกับตัวเองอย่างนั้น ถ้าเรารู้สึกกับตัวเองว่าเราดี ดีในที่นี้คือแบบว่า เราอารมณ์ดี เราเห็นคุณค่าของตัวเอง เราชื่นชมตัวเองตามความเป็นจริง เรารู้สึกว่าเรามีความสุข เราสบายใจนะ เวลาเราเจอคนอื่นน่ะ เราก็จะรู้สึกว่าเขาไม่ได้ดูถูกเรา เขาไม่ได้ attack เรา เขาไม่ได้อะไรเราเลย อันนี้เรื่องจริง คุณมีเพื่อนที่คุณเล่าให้ฟังว่าเพื่อนบางทีมันไม่อยากเจอหน้าใคร ตอนมันตกงาน ตอนมันไม่มีตังค์ มันรู้สึกว่าเจอใครเขาก็ดูถูก เดี๋ยวก่อน เผลอๆเขาไม่รู้ด้วย เผลอๆคนที่คุณเจอเขาไม่รู้ด้วยว่าคุณกำลังตกงาน เขาไม่รู้ด้วยว่าคุณกำลังไม่มีตังค์ ถ้าคุณไม่ได้ไปยืมตังค์เขานะ <laughs> เขาก็จะแบบ อ้าว เฮ้ย เป็นไงสบายดีไหม แต่ข้างในอ่ะ ของเราอ่ะ เรารู้สึกแย่ เราก็เลยรู้สึกว่าคนอื่นน่ะ เขาต้องมองเราด้วยสายตาดูถูกแน่เลย เพราะข้างในเราอ่ะดูถูกตัวเองถูกนึกออกไหมคะ เพราะคนเหล่านี้ก็จะปฏิเสธการไปเจอคนนั้นคนนี้ เวลาเรากำลังลำบาก กำลังตกงาน เราจะปฏิเสธการเจอ แล้วมันยิ่งเป็นการไปตัดอะไรรู้ไหม โอกาสที่คุณจะได้งานทำ ตัดโอกาสที่คุณจะได้มีคนแนะนำคุณ เฮ้ย นี่คือ ที่จะไปรับรู้อะไรใหม่ๆว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้เขามีออนไลน์แล้วนะเดี๋ยวนี้เขามีธุรกิจแบบนี้เฮ้ยมันไม่ต้องลงทุนมากแล้วอย่างเงี้ยมันมีอะไร คือเพราะว่าคุณรู้สึกแย่กับตัวเองคุณก็เลยตัดตัวเองจากโลกภายนอกแล้วคุณใช้คำว่าอ๋อเบื่อคนไม่อยากเจอใคร รำคาญ มีแต่พวกเสแสร้งมีแต่พวกหน้าไหว้หลังหลอกมีแต่พวกไม่จริงใจจริงๆอะเรื่องของเรื่องคือคุณกลัวการเจอคน เพราะในความเป็นจริงแล้วอะ มันมีคนอย่างนั้นในโลกมันมีไหมมีแล้วมันมีคนจริงใจไหมก็มีไง แต่เราอะไม่ชอบตัวเองเท่านั้นเองเราก็เลยรู้สึกว่าเราเห็นแต่คนที่เป็น negative อะนะถ้าคุณบอกว่าโลกนี้ไม่มีใครจริงใจแล้วเนี่ย ฉันว่าฉันจริงใจนะเว้ยเออคุณว่าคุณก็จริงใจนะคนจริงใจมันมี แต่ด้วยความที่คุณรู้สึกแย่กับตัวเองคุณเลยมองทุกอย่างลบไปหมดแล้วคุณก็เรียกตัวเองว่าเป็น introvert หลายคนเนี่ย ลาออกจากงานไม่อยากไปเจอใครแล้วอยากจะเก็บตัวอยู่กับหน้าคอมหน้ามือถือทำธุรกิจออนไลน์แบบไม่ต้องเจอใครหรือ เล่นหุ้นอ่ะครูไม่บอกว่าหุ้นผิดนะครูไม่รู้ครูไม่มีความรู้เรื่องเล่นหุ้นครูไม่วิจารณ์ว่าดีหรือไม่ดีแต่ปัญหาคือคุณไม่ได้อยากเล่นหุ้นเพราะคุณอยากเล่นหุ้นไง งงอ่ะคุณไม่ได้อยากเล่นเทรดทำธุรกิจนี้เพราะคุณอยากทำธุรกิจนี้แต่คุณอยากทำธุรกิจนี้เพราะคุณจะได้ไม่ต้องเจอใครคุณจะได้อยู่ที่หน้าจอแล้วดูกราฟขึ้นลงขึ้นลงเพียงเพราะคุณไม่อยากเจอใครไอ้นี้อันตราย แบบนี้อันตรายเพราะอะไรเพราะคุณไม่ได้มีความรู้คุณไม่ได้ศึกษาหาความรู้คุณไม่ได้อยากจะทำสิ่งนี้ด้วยใจข้างในคุณแค่อยากทำสิ่งนี้เพราะคุณจะได้ไม่ต้องไปเจอคน อันนี้เน่าสุดท้ายเนี่ยซึมเศร้า เละหลายรายเจอมาเยอะมาก ยิ่งออกมาแล้วบังเอิญมันยิ่งมาทำตัวนี้แล้วมันดันไม่รุ่งเนี่ย แล้วคุณพอคุณไปเจอญาติพี่น้องคุณไม่อยากเจอญาติพี่น้องเดี๋ยวเขาจะถามโน่นถามนี่บางทีเขาไม่ได้ถามเราแต่เราคิดไปแล้ว ว่าเดี๋ยวเขาจะถามเราว่าเราลงทุนแล้วเราได้เงินเท่าไหร่เลยและเราก็เลยเกลียดคนอื่นนะคนที่อยู่ๆออกบอกว่าเกลียดสังคมเกลียดคนเกลียดคนไม่อยากเจอใครเบื่อสังคม มีแต่คนไม่ดีมีแต่จริงๆแล้วอ่ะจริงๆแล้วคุณมีปัญหาอยู่ เข้าใจไหมคือสังคมไม่ได้มีปัญหา เราเนี่ยแหละมีปัญหาอยู่เพราะนั้นเราต้องแก้ปัญหาให้ถูกจุดนะคะอย่างเคสอย่างนี้ที่บอกว่าผู้ชายคนนี้จะลาออกจากงานครูเลยบอกกับผู้หญิงบอกว่าให้เขาพบจิตแพทย์เถอะแต่ไม่ต้องมาหาครูก็ได้ไปพบจิตแพทย์ก็ได้ให้เขาชัวร์ก่อนว่าเขาอยากออกจากงานเพื่อที่จะมาทำไอ้เทรดนี้จริงๆเขามีความรู้แน่นะเขาชัวร์นะว่าเขาไม่ใช่ว่าเพราะว่าก็ฉันไม่อยากเจอใครฉันก็เลยออกมาทำอย่างนี้อันนี้อันตรายเป็นความคิดที่อันตรายเพราะครูก็เลยแนะนำให้พบจิตแพทย์หรืออย่างน้อยเนี่ยถ้ามาจองเวลาคุยกับครูก็ได้คร่าวๆว่าเฮ้ยจริงๆแน่ใจนะเองแน่ใจนะว่าเองเป็น introvert ส่วนใหญ่จะไม่ใช่ introvert introvert จริงๆมีน้อยมากส่วนใหญ่คนจะใช้คำว่า introvert ในการหา excuse หาข้อแก้ตัวให้ตัวเองนั้นหนีออกจากสังคมเพราะว่าตัวเองไม่ชอบตัวเองไม่ใช่ไม่ชอบคนอื่นไม่ชอบตัวเองเวลาในคลิปหมดอีกแล้วเอาเป็นว่าถ้าใครต้องการปรึกษาเป็นการส่วนตัวค่อยแอดไลน์มาจองเวลาได้ที่ 0897456111 ค่ะ